สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับนำทุกท่านมาที่สถานีรถไฟสุรินทร์ คลิปนี้ก็ จะเป็นการเดินทางโดยรถไฟนะครับ ผมจะเดินทางจากสถานีสุรินทร์ไปลงที่ สถานีอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ อีสานนั้นลมหนาวมาแล้วครับลมหนาวพัดวอยๆมาแล้ว บรรยากาศนะครับ
จากเส้นทางอุบลราชธานีกับรถ ด่วนดีสรางขบวน71ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีเป็นรถเวลา 17:11 น.เดินทางรถด่วนสถานี71เส้นทางศรีขอรภูมิสำโรงทาบมิตรทันอุทุมพรพิสัยจังหวัดอุบลราชธานี ติดต่อซื้อผู้โดยสารได้ที่รถช่องจำหน่ายตั๋วครับ เป็นรถเวลา 17:11 น.มีผู้โดยสารเดินทางเส้นทางศรีขอรภูมิ สำโรงทาบ กลับที่นี่สถานีสุรินทร์ที่นี่ สถานีสุรินทร์ ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากรถเบื้องต้นถูกต้องนะครับ ขบวนรถด่วนที่1ครับรถด่วนอิสระ
ขณะนี้นะครับเรา ใกล้จะถึงสถานีศรีขอรภูมิ เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ศรีขอสำโรงทาบห้วยทับทัน แล้วก็สถานีอุทุมพรพิสัยนะครับสถานีปลายทาง ที่ผมจะลงวันนี้ครับแต่รถด่วน ขบวนนี้นะครับไปสิ้นสุดที่สถานีอุบลราชธานีนะครับอำเภอวารินชำราบ ออกจากอุทุมพรนะครับก็จะไปต่อที่สถานีศรีสะเกษ กันทรมแล้วก็สุดท้ายที่วารินชำราบครับเพื่อนๆ บรรยากาศข้างทางวันนี้นะครับ ทุ่งนาสวยมากนะครับ การนั่งรถไฟบรรยากาศ ในช่วงทุ่งนาเขียวๆนะครับ ได้บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ ก็เวลานกนะครับได้ยินเสียงรถไฟมานกก็จะบินขึ้น นะฮะเนี่ยนะครับนกมันตกใจนะครับ นี่เห็นนกไหมครับตามข้างทาง แถวนี้เขาก็จะทำนากันนะครับส่วนมาก ปลูกข้าวนะฮะ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นๆครับ สองข้างทางรถไฟก็จะมีทุ่งนาเขียวขจีนะครับ บรรยากาศที่อีสานตอนนี้นะครับลมหนาวนั้นเริ่มพัดมาแล้ว เป็นรถพัดลมครับผมนั่งวันนี้ลมพัดเย็นสบาย นะครับเสียงหวูดรถไฟนะครับ เมื่อสักครู่นี้ เวลาที่เขาผ่านทางแยกเขาก็จะกด หวูดนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับว่ารถไฟมาแล้ว เพื่อที่ห้ามรถจะข้ามทางรถไฟนั้นให้ระมัดระวังนะครับ ว่าอย่าฝ่าด่านมานี่ฮะรถรออยู่ สถานีศรีขอรภูมินะครับเรามาถึงแล้วครับเพื่อนๆ สถานีศรีขอรภูมิ นี่รถด่วนนะครับถือว่าเร็วนะครับเมื่อกี้ คนขับรถไฟดึงห่วงครับ มีคนลงอยู่พอสมควรนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีขอรภูมิที่นี่สถานีศรีขอรภูมิก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถ
เพื่อนครับวันนี้ผมเดินทางจากสุรินทร์ผ่านสถานีศรีขอสำโรงทาบห้วยทับทันแล้วก็ลงที่อุทุมพรพิสัยนะครับ จากสุรินทร์ถึงอุทุมพรพิสัยระยะทางประมาณ80กิโลเมตรกว่าๆครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงเศษๆ ก็ถึงสถานีอุทุมพรพิสัย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ